พบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่สิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สถานที่นี้ก็คือสวนกวางสารนาถ วัดคุ้งตะเภา ริมแม่น้ำน่าน ด้านหน้าสถานที่สร้างองค์ พระ หลวงพ่อใหญ่สัมพุทธมุนีหน้าตัก สิบเมตร วัดคุ้งตะเภาก็มีสวนกวางเป็น เป็นกวางนะที่ได้รับบริจาคมานะก็คำว่ากวางนี้เนี่ยในภาษาบาลี <coughs> ใช้คำว่า มิคะ มิคะหรือเนื้อ นะเนื้อ มีศัพท์ใน พระไตรปิฎก เมื่อครั้งพระพุทธองค์ แสดงปฐมเทศนา ก็ใช้คำว่า ป่าอิสิปตนะ มฤคทายวันหรือมิคทายวันก็คือสถานที่ให้อภัย แก่เนื้อ ก็คือ เหล่านายพรานจะไม่เข้าไปจับสัตว์จับ ไปยิงไปฆ่า พวกเนื้อพวกกวางที่สวนเหล่านั้นท่านก็จึงเรียกว่ามิคทายวันคือให้อภัยแก่ แก่เหล่ากวาง ซึ่งเป็นสัตว์ที่ ไม่มีภัยกับ สัตว์ทั้งหลายด้วยกัน นะกวางนี่กินแต่หญ้านะโยมก็เห็นอยู่นะกินแต่หญ้ากินแต่ผัก แล้วก็ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตแต่ในขณะที่ เขาก็เป็นสัตว์ที่มีกรรมก็คือจะถูกฆ่าถูกล่าไม่ว่าจากเสือสิงห์ หรือแม้กระทั่งคนนะก็จะมาล่าเนื้อ ดังนั้นเนี่ยใน สมัย พุทธกาลเขาใช้คำว่ามิคะก็คือแปลว่าเนื้อคือเป็นสัตว์ที่ถูกล่า คือเกิดมาเพื่อให้เขาล่าเอาไว้กินเอาไว้ทำเอาหนังไปทำเครื่องนุ่งห่มเอาเขาไปประดับ ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่น่า สงสาร นะเนื้อเนี่ยนะมิคะหรือเนื้อปัจจุบันนั้นใน ในไทยนี่ก็ หายากแล้วในป่านะถือว่าเป็นสัตว์สงวน เป็นสัตว์หายาก เป็นสัตว์ที่ ได้รับการคุ้มครอง นะแต่ว่าที่เราเห็นข้างหน้านี่น้องโชคน้องชัยนะก็เป็นเป็นพันธุ์ลูซ่าซึ่งเป็นพันธุ์ที่อนุญาตให้ มีการค้าขายกันได้แล้วก็ครอบครองได้โดยที่ไม่ต้องขึ้นทะเบียนอะไรก็ถูกต้องตามกฎหมาย ก็โยมเขาถวายมา ก็เอามาเลี้ยงไว้ให้ญาติโยมให้ลูกให้หลานเขาได้ชมกัน นะ อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย คำว่า มิคะหรือเนื้อเนี่ยก็มองได้หลายแง่ คือ คนนั้นมองสัตว์เป็นอาหาร มองสัตว์เป็นอาหารไม่ได้มองว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ มีชีวิต จิตใจมีความรักตัวกลัวตาย นะก็เป็นการมองในมุมของนักล่าเป็นการมองในมุมของผู้ฆ่า เป็นการมองในลักษณะของปาณาติบาต แต่ในพระพุทธศาสนานะใน ศาสนาพุทธของเราเนี่ย ก็มีการให้อภัยแก่เนื้อคือการ ไม่ฆ่า ดังที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ใน โอวาทปฏิโมกข์ว่าอนุปวาโทอนุปคาโตปาติโมกเขจะสังวโร นี่มัน อนุปวาโทคือไม่ไม่ว่าร้ายนะ เราเป็นชาวพุทธเราจะไม่ว่าร้ายกันไม่ด่ากันไม่ทำแล้วก็อนุปคาโตคือไม่ทำร้ายซึ่งกันและกัน ดังนั้นในในพระพุทธรูปสมัย ตั้งแต่สมัยหลังพุทธกาลนะ ก่อนที่จะมีการสร้างพระพุทธรูปเนี่ย ก็จะเล่าสืบกันก่อนว่าหลังจากพระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ในระยะแรก สาม สี่ ห้าร้อย ปีแรกเนี่ยไม่มีการสร้างพระพุทธรูปแทนองค์พระพุทธปฏิมา เพราะว่าชนในสมัยนั้นเนี่ยนับถือ บูชาพระพุทธเจ้าว่าเป็นบุคคลที่ งดงามทรงไปด้วยคุณวิเศษ สัพปริสลักษณะ ถึงสามสิบสองประการไม่สามารถที่จะ ทำรูปเปรียบได้ ก็จึงไม่สร้างพระพุทธรูปแต่ว่าสร้างสิ่งแทน ก็คือการ สร้าง ฐานเปล่าๆ <laughs> แล้วก็ประดับซ้ายขวาด้วยเหล่าพระอรหันตสาวกบ้าง หรือว่ามีต้นโพอยู่ด้านหลังบ้างก็ แกะสลักไว้ในหิน ก็ถือว่านี่แหละเป็นเป็นพระพุทธเจ้าแต่ว่าไม่มีรูปนะเป็นฐานเปล่าๆตั้งอยู่ ก็นับถือกันมาเช่นนี้นะจนถึงสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชก็ปรากฏชัดเจนนะท่านก็ได้สร้างสถูปสารจีขึ้น สถูปสารจีนี่ก็ยังหลงเหลือมาถึงปัจจุบันในอินเดียนะอินเดียตอนกลาง ก็ไม่มีพระพุทธรูปสักองค์นะใน ในบริเวณรอบสถูป แต่ว่าพระพระสถูปนี้เนี่ยสร้างเพื่อที่จะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ เมื่อจะสร้างรูปเปรียบพระพุทธเจ้าก็ทำฐานเปล่าๆไว้ นะ ทำฐานเปล่าๆไว้ จนมาในยุค สมัยนะ ถัดมาก็หลังจากที่ พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชนะก็ในช่วงพศสองพันสามร้อย หลังพุทธปรินิพพานสักสามร้อยปี พระเจ้าอโศกพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ได้ยกทัพกรีธาทัพมาจากกรีกตีมันเรื่อยนะ ตี เปอร์เซียตีจักรวรรดิต่างๆจนมาถึง อินเดียนะก็ตีได้ ไม่สำเร็จนะถูกกองทัพ ของอินเดียยันไว้ได้ แต่ว่าก็ก็หลังจากท่านกลับไปนะบรรดาลูกหลานนายพลนายทัพซึ่งเป็นชาวกรีกเนี่ย ก็ตั้งบ้านตั้งเมืองตั้งเหย้าตั้งเรือนขึ้นระหว่างทางที่เคยตีทัพได้ นะก็ขึ้นชื่อว่าชาวกรีกเนี่ยตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยเขาเป็นนักสร้างรูป คือชอบปั้นรูปเทพเจ้าชอบแกะสลักรูปเทพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นรูปของ เทพี ต่างๆเทพเจ้าต่างๆพระเทพเจ้าอพอลโลวีนัส เทพเจ้าซุดนะครับเขาก็ปั้นขึ้นแต่งขึ้นได้หินอ่อนนะ ก็มีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้จนเมื่อ ต่อมา ชนชาวกรีกได้เผยแพร่ไปได้มาอยู่ในแถบของ แถบของอินเดียแล้วนะ ก็มีการตั้งบ้านตั้งเรือน ชนในสมัยนั้น ก็ได้รับนับถือพระพุทธศาสนานะก็เริ่มตั้งแต่สมัยของ พระเจ้าเมนันเดอร์มหาราชนะซึ่งเป็นกษัตริย์ หนึ่งของที่เป็นลูกหลานของอเล็กซานเดอร์มหาราช ในประมาณสักพศสองพันห้าร้อยถึงหกร้อย ท่านก็ได้ ตอนแรกก็ไม่ใช่ชาวพุทธนะ นะก็เป็นท่านนับถือผีนับถือเทพของเขาไป จนมาแต่ว่าท่านเป็นคนที่สนใจในการศึกษานะปรัชญาต่างๆท่านก็ได้สอบถาม เรียกว่า สอบถามปัญหากับพระเถระ ซึ่งเป็นผู้ทรงภูมิปัญญาและเรียกเรียกว่าเป็นคัมภีร์มิลินทปัญหา พระอรหันตเถระท่านตอบได้จนด้วยความกระจ่างแจ้งสุดท้ายท่านก็นับถือเป็นชาวพุทธแล้วก็ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำ ชาติของชนชาวกรีกที่ได้มาตั้งรกรากในแถบอินเดีย นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็มีการ เริ่มมีการสร้างพระพุทธรูปขึ้นนะเป็นครั้งแรก นะโดยใช้ศิลปโดยใช้ช่างฝีมือที่สืบมาจากชาวกรีกนะ ดังนั้นเนี่ยพระพุทธรูปในยุคแรกเนี่ยจึงเป็นพระพุทธรูปที่ มี ลักษณะเหมือนเทพเจ้า ของกรีกนะ สร้างขึ้นตาม ความ ฝีมือของชาวชาวกรีกมีมวยผมเหมือนเทพเจ้าอพอลโลเป็นต้นแล้วก็มีมนประภามณฑลมีรัศมี อยู่ด้านหลังเป็นวงกลมนะเหมือนเทพเจ้า แล้วก็มีการสร้างรูปพระพระมหาโพธิสัตว์ต่างๆมากมายก็เป็นพุทธรูป รุ่นแรกๆของโลก นะก็ตั้งแต่สมัย สองพันเจ็ดร้อย ปี แปดร้อย ปีนะหลังพุทธปรินิพพาน ญาติโยมที่อยากจะชมพระพุทธรูปในยุคแรกๆนะโยมก็สามารถมา ชมได้ที่วัดคุ้งตะเภาก็มี วัดคุ้งตะเภาก็มีพระพุทธรูปในยุคแรกของโลกอยู่พระองค์หนึ่งนะก็คือ หลวงพ่อพระศรีรัตนคันธารมงคล นะเป็นเป็นพุทธรูป ปางสมาธิแต่ว่า ได้มาเป็นเศียรนะชาวอังกฤษท่านได้มอบให้ นะชาวอังกฤษนี่เขาก็ เคยไปตีเมืองขึ้นที่อินเดียนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นบริติชราชแล้วก็ไป ทำการขุดค้นพุทธสถานต่างๆในแถบ บริติชราชซึ่งปัจจุบันก็คืออินเดียปาอินเดียปากีสถานเป็นต้น แล้วก็ในในแถวนั้นเนี่ยก็เป็น ที่ ยังหลงเหลือพุทธรูปโบราณ ชาวอังกฤษเขาก็เอากลับบ้านไป <laughs> ไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ดที่เมืองออกฟอร์ด ออกฟอร์ดเชียร์ที่อังกฤษนะ จนเมื่อปีที่ปีที่แล้วอาตมาไปจำพรรษาแล้วก็ได้รับ โอกาสดีนะชาวอังกฤษท่านก็เห็นว่าเออเป็นเป็นพระพุทธรูปที่เป็นจริงๆก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนะ ท่านก็เลยมอบให้ เป็น เศียรพระพุทธรูปดินเผาศิลปะแบบกรีกซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะมาจากพุทธสถานที่เป็นวัดถ้ำในในแถบอัฟกานิสถานปากีสถานซึ่งไม่รู้ที่ไหนนะ แต่ว่าเก่าจริงๆมียังมีร่องรอยของการลงสีแบบโบราณ หลังจากที่ เกิดพระพุทธรูปขึ้น นะเป็นครั้งแรกในโลก นะก็มีการสร้าง องค์พระพุทธปฏิมาในรูปลักษณ์ต่างๆที่ แตกต่างกันไปตามลักษณะของชนชาตินั้นๆนะอย่างโยมไปเห็นพระ ที่ญี่ปุ่นก็จะหน้าตีๆหน้าตาลีๆหน่อยพระจีนเนาะ หน้าจะตีๆหน่อย เห็นพระอินเดียก็หน้า หน้าจะกลมๆเหมือนเหมือนแขก เนาะเห็นพระไทยพระพุทธรูปไทยก็น่าจะเรียวๆนะก็เหมือน ผู้หญิงสาวหรือเหมือนคนไทย นะก็ในแต่ละชนชาติก็จะสร้าง รูปพระพุทธปฏิมา ให้งดงามตามแต่จินตนาการเพราะว่า ไม่มีใคร เกิดทันหรือว่ามีการบันทึกรูปของพระพุทธองค์เขาไว้ได้ นะแต่อย่างไรก็ดีพระพุทธปฏิมาเนี่ย โบราณอาจารย์ท่านได้เปรียบประดุจ กับเจติยสถาน เจติยสถานหรือเจดีย์เนี่ยในสมัย ตั้งแต่สมัยพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสเขาไว้นะ เรียกว่าถูปาละหะบุคคลที่ได้กล่าวไว้หลายครั้งแล้ว คือบุคคลที่ควรในการบูชานะคือการสร้างสถูปบรรจุพระธาตุเขาไว้ พระธาตุคือกระดูก ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อพระองค์ได้สิ้นได้สวรรคตได้ปรินิพพานไปแล้วนะ บรรดาชาวพุทธก็นำมาบรรจุไว้ในเจดียสถานคือสถูป สถูปก็คือถูปะก็คือคล้ายๆกับหลุมศพนะ บรรจุไว้ แต่ว่าหลุมศพหรือสถานที่บรรจุกระดูกของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสถานที่ควรแก่การบูชาไม่น่ากลัวนะเป็นสถานที่บุคคลมากราบไหว้แล้วเนี่ยย่อมเกิดบุญกุศลแก่ตน เพราะเป็นการระลึกนึกถึงคุณของพระรัตนตรัย นะพระมหากรุณาธิคุณ นะพระบริสุทธิคุณของพระพุทธองค์ ที่ได้ทรง ตรัสสั่งสอน ชี้แจงแสดง หลักธรรมให้ชาวพุทธให้ชาวไทยให้ชาวโลก ได้ร่มเย็นเป็นสุข ดังนั้นเนี่ยการที่ เราได้มาสร้าง พระพุทธรูปเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสืบทอด พระพุทธศาสนา นะซึ่ง วัดคุ้งตะเภานะนอกจากจะได้สร้าง พระใหญ่หน้าตักสิบเมตรเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการ สืบทอดพระพุทธศาสนาแล้วก็จะบรรจุ พระพุทธรูปองค์เล็ก นะเพื่อที่จะเป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนาด้วยนะในสมัยโบราณคติของไทยนะ เมื่อสร้างพระสถูปเจดีย์แล้วเนี่ยเขาก็จะสร้าง พระพิมพ์ ทำจากดินเผาบ้าง ทำจากดินดิบบ้าง บรรจุไว้ใน พระบรมธาตุในฐาน พระบรมธาตุ นะซึ่ง เอ้ย <laughs> กวางเขาไปยุ่งกับเลนกล้อง <laughs> เออไปไปลูกไปเออเนาะ ดูเฉยๆพอแล้ว นะซึ่ง การสร้างสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสถูปไปก่อนลูกไปก่อนอืม เอาเอา อืมเอา นะเป็นการบรรจุ พระพุทธปฏิมาไว้บางแห่งก็บรรจุเป็นร้อยองค์เป็นพันองค์ เขาสร้างพระเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่สร้างเพื่อเอาไว้ กราบไหว้ส่วนบุคคลแต่หมายถึงว่า สร้างแล้วบรรจุเอาไว้ ในกรุเพื่อให้คนรุ่นหลังเนี่ยเมื่อมาเจอ สถูปเจดีย์แล้วได้เห็นพระพุทธรูปขึ้นแล้วเนี่ยก็จะได้รู้ว่า สถานที่แห่งนั้นเนี่ยเคยมีพระพุทธศาสนาตั้งอยู่ ในสมัยทวารวดีก็มีการ ใส่คาถาไปในองค์พุทธรูปด้วยอย่างเช่นคาถาเยธัมมาเห เหตุปปภวาเตสังเหตังตถาคโตซึ่งเป็นใจความสำคัญของพระพุทธศาสนา นะที่ ได้มาจากคาถา ของพระอรหันตเถระซึ่งคืออาจารย์ของ พระสารีบุตรท่านได้ กล่าวเขาไว้ว่า ธรรมเหล่าใดเกิดแต่เหตุพระตถาคตเจ้านะทรงชี้แจงเหตุเกิดและเหตุดับของธรรมเหล่านั้นนะ พระตถาคตหรือพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านสอนอย่างนี้นะ เยธัมมาเหตปภวะเหตุปภวาเตสังเหตัง ตถาคโต เตสัญจะโยนิโรโทจะเอวังวาทีมหาสมโณบรรจารึกคาถาเหล่านี้ ลงในพระพิมพ์ นะเมื่อ พระพิมพ์ ยังคงอยู่ก็คนรุ่นหลังมาเห็นก็จะได้รู้ว่าอ๋อนี่นี่แหละคือใจความสำคัญของพระพุทธศาสนา ก็คือพระพุทธศาสนากล่าวถึงเหตุสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนมีเหตุเป็นแดนเกิดแล้วก็มีเหตุเกิดเหตุดับของมัน ไม่มีสิ่งใดเกิดมาโดยปราศจากเหตุก็คือไม่มีพระผู้สร้าง ไม่มีใครสร้างโลกนี้นอกจากเราทุกคนจะร่วมกันสร้างด้วยตัวเราเอง นั่นนี่คือคำสอนของพระพุทธศาสนา เพราะนั้นชาวไทยชาวพุทธ สืบทอดกันมาเป็นพันๆปีนะสร้างกรุพระ ใส่ในองค์ พระปฏิพระปฏิมานะใส่ไว้ในองค์พระสถูปเจดีย์นะให้ชนรุ่นหลัง Watkungtaphao ก็จะสร้างเหมือนกันก็ประมาณ หนึ่งหมื่น องค์ นะสร้างเป็นพระ เป็นพระดินเผาจำนวน หนึ่งหมื่น องค์แล้วก็ ส่วนหนึ่งจะนำมาแจกให้กับศรัทธาญาติโยมที่มาร่วมงานบุญนะได้กระจาย คุณงามความดีกันไปแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะบรรจุในองค์พระใหญ่ นะเพื่อที่จะเป็นการสืบทอด พระศาสนา สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นการสร้างกุศลกิริยานะตามแบบโบราณประเพณีที่ ชาวพุทธทั้งหลายได้ทำกันสืบมาแล้วก็สามารถที่จะช่วยกัน ต่ออายุสืบทอดพระพุทธศาสนากันได้แม้จะคนละเล็กละน้อย ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะส่งต่อพระพุทธศาสนาไปให้กับ ชนรุ่นหลัง นะศรัทธาญาติโยมทุกท่าน นะขึ้นชื่อว่าการ บำเพ็ญกุศลไม่ว่าจะเป็นบุญใน ส่วนใดๆ ในกิริยาวัตถุสิบนะก็เป็นสิ่งที่ควรกระทำทั้งนั้น แล้วก็ขอเชิญเจริญศรัทธาไม่ว่าจะเป็นทาน ทานนามัยเวยาวัจมัยนะ ศีลละมัยอปจายนามัย ทิฏฐุชุกรรม หลายสิ่งหลายประการเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดบุญได้ทั้งนั้น ดังนั้นเนี่ยถึงแม้ว่า ศรัทธาญาติโยมหลายท่านนะก็อาจจะบ่นเสียดาย เดินทางมาร่วมงาน หล่อพระลำบาก บางคนก็ลาไม่ได้นะ มาไม่ได้ นะก็อย่ายังไม่ต้องเสียดายนะโยมนะเพราะอย่างน้อยถึงแม้ว่า เราจะไม่ได้นำ กายคือนาม ของเราเนี่ย รูปรูปของเราเนี่ยนำรูปประกายของเราเนี่ยมาร่วมในงาน ในการหล่อพระแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยเราส่งใจนะเราส่งน้ำเราส่งจิต เราส่งความปรารถนาดีเราส่งคำอนุโมทนาสรรเสริญ หรือแม้กระทั่งส่งวัตถุ ที่เป็นของหยาบอย่างเช่นจตุปัจจัย แปลงสภาพไปเป็นของทิพย์คือนำมาถวาย สร้างบุญกุศล อย่างละเล็กอย่างละน้อยนะที่ Watkungtaphao ได้ กำหนดแจ้งไปอย่างเช่นการ บูชา นะซื้อเหล็ก นะเหล็กเส้นละเก้าสิบเก้าบาท นะหรือว่าซื้อปูนเพื่อที่จะนำมาเป็นกายทิพย์ของพระพุทธองค์ซื้อปูนเนี่ยนะ ปูนก็หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาท มีทรายบ้างหินบ้างตามกำลังศรัทธา หรือแม้กระทั่งการบูชาคุณของครูบาอาจารย์ที่การบูชาขันครูนะ ร้อยแปดบาทอันนี้ก็เป็นการปิดทองนะคือคือ นำ จตุปัจจัยโยมตรงส่วนนี้ไปบูชา ไปซื้อแผ่นทองคำแท้นะโยมนะ เพื่อที่จะนำมาปิด บูชาในยอดพระเกศพระเกศาธาตุยอดสุดเปลวเพลิง นะเป็นพุทธบูชานะหรือแม้กระทั่งการ ร่วมกัน นะสร้างพระเกศมวยผม นะที่ญาติโยมได้ร่วมกันทำกันมาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อองค์ก็ นำไปสร้างเป็นพระองค์พระ นะ หรือแม้กระทั่งการบูชาแผ่นทองคำแท้เพื่อที่จะบรรจุเป็นพุทธบูชาใน กรุพระบรมธาตุ นะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทอันนี้ปิดกองบุญไปแล้วนะโยมนะปิดกองบุญไปแล้วเพราะว่าทองแพง <laughs> นะ แต่ก็มีโยมร่วมกันก็น่าอนุโมทนาศรัทธา แล้วก็หรือแม้กระทั่งการบูชาพระ เสริมดวง เสริมบารมีนะพระประจำตัวไม่ว่าจะเป็นพระหน้าตักสามนิ้ว ห้านิ้วตั้งแต่ละตั้งแต่จตุปัจจัยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยเก้าสิบเก้า ไปจนถึงสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพื่อที่จะจารึกชื่อของเราใส่แผ่นดวงของเรานำไปบรรจุไว้ใต้ฐาน ขององค์พระใหญ่ หรือแม้กระทั่งศรัทธาญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพใหญ่เจ้าภาพศรัทธา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพพระเนตรก็ดี พระพุทธสรีระพระองค์ต่างๆนะเจ้าภาพพระองค์ละพันพระองค์ละพัน ก็ถือว่าเป็นเจ้าภาพใหญ่ร่วมกันเป็นเจ้าภาพสร้าง องค์พระร่วมกัน สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถึงแม้ว่าเราได้ทำแล้วแต่ว่าเราไม่สามารถนำ สังขารคือร่างกายของเราเนี่ยมาถวายเป็นพุทธบูชาณสถานที่หล่อได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่โยมมาไม่ต้องเสียดายนะ โอกาสแห่งการบุญเนี่ยเกิดขึ้นแล้วเราได้ร่วมแล้วเราได้ทำบุญแล้วนะสิ่งเหล่านี้เนี่ย สำเร็จ สำเร็จด้วยใจเราแล้ว นะเมื่อใจเรามีความคิดนึกในบุญก็ถือว่า สำเร็จตามความปรารถนาของเรา นะเป็นบุญเกิดขึ้นแล้ว นะส่วนท่านใดที่มีความเสียดายนะไม่ต้องเสียดายเพราะอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยพระพุทธรูปที่เราได้สร้างขึ้นเนี่ยเมื่อสำเร็จลงแล้วเนี่ยจะยังอยู่ไปอีกร้อยปีพันปีนะเรามากราบไหว้ เรามาอธิษฐานจิตต่อหน้าองค์พระใหญ่ท่าน รำลึกนึกถึงสิ่งที่เราได้สร้างไม่ว่าจะเป็นอิฐเป็นปูนเป็นเหล็กคนละเล็กละน้อยที่เราได้สร้างไปเนี่ย อธิษฐานจิตกรวดน้ำนะให้กับเจ้ากรรมนายเวร นะอธิษฐานเป็นบารมีได้ตลอดเวลาอยู่นะ ก็จะเลยก็แล้วแต่ก็เจริญพรเจริญศรัทธาญาติโยมเนาะที่เดินทางมาได้ สิบหกถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ก็เจริญพร นะมาร่วมกันช่วยกัน นะผสมปูนโม่ปูนนะแบกปูนหล่อองค์พระ นะส่วนท่านที่มาไม่ได้ก็ตั้งจิตตั้งใจอยู่บ้านทางวัดก็จะลงภาพให้อนุโมทนากันไปตามลำดับลำดับ นะเมื่อองค์พระเสร็จแล้ว เราก็มากราบไหว้ได้เมื่อสถานการณ์ เข้าที่เข้าทางเป็นปกติของมัน ดังคำที่ท่านว่าสรรพสิ่งเนี่ยเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป วิกฤตการณ์อะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่เดี๋ยวสุดท้ายมันก็ดับไป สุดท้ายละโลกนี้ก็ต้องเข้าสู่ความเป็นปกติของมัน ในวันใดวันหนึ่งข้างหน้าอยู่แล้ว นะก็เก็บรักษาสังขารร่างกายของเรานี้ให้ ดำรงคงอยู่สร้างบารมีแล้วก็วันหนึ่งเรามีโอกาสเรา มากราบไหว้ บูชาพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่เราได้สร้างเป็นกุศลบารมีให้กับเรา ศรัทธาญาติโยมทุกท่านในท้ายที่สุดนี้ก็ขออนุโมทนาศรัทธาญาติโยม สาธุชนทุกคนทุกท่าน วันนี้ก็มา พบกันอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เป็นวันที่สิบ พฤษภาคม